ค่ะ
ค่ะ วันนี้มาแกะกล่องสุ่มกัน
ของสุ่มกัน
อยู่ไหน
เออ
อ้าว การ์ดอยู่ไหน อ้าว การ์ดอยู่ด้านบน
แต่ฉลามเป็นอะไรไม่รู้จัก
สลามมันเน่า <laughs> อยากเล่น โอ้ยติดอุ้ย
โอ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราได้โชคแล้วว่ะ เราได้โชคแล้ว ไปที่กล่องอะ
พรุ่งนี้กินตามมิมูจิสีเหลือง
กล่องที่สี่ฉันได้กล่องที่สี่
ตามฉัน
ฉันได้กล่องที่สี่นะจ๊ะ
ฉันได้ กล่องที่ สองนะจ๊ะ
ไหนจ๊ะใช่ได้ฟังหรือเปล่า กล่องที่ห้าจ้าบอกกล่องที่สอง
กล่องที่ห้า
เนี่ยกล่องที่ห้า
หาคือ ที่ห้า
กล่องที่สี่อะไรอ่ะกล่องที่สี่อ่ะ
ฉัน ได้ตัวอะไรมาดูกันอยากได้ ตัวนี้
กล่อง สี่อันนี้ปะวะ เออนี่ไงที่สี่ Power Puff นะเราจะบอกว่าเราอยากได้ตัวไหนเว้ย
เห็
มาเราอยากได้ตัวนี้
น ฉันอยากได้ตัวนี้
มาดูนะเราอยากได้ตัวนี้
แต่
แล้วก็โมโจโจโจ
ฉันอยากได้สองตัว
ไหนให้ค่ะเดิน
อาโดโดเดียว
นี่ไอตัวนี้พี่อยากได้อันนี้อันนี้หนูอยากได้ชิ้นนี้อยากได้ชิ้นนี้ตัวนี้ ไอตัวนี้อ่ะติ๊บไอกล่องนี้ติ๊บอยากได้ตัวไหน ให้คนดูดูติ๊บอยากได้ตัวนี้ติ๊บอยากได้ตัวนี้นะน้องอยากได้ตัวนี้ เฮ้ย ยังไม่เห็นสีชมพู อะไรอยากได้ตัวไหนอะไรนี้แต่พี่อยากได้ตัวหน้ากล่อง
นะ
มาติ๊บอยากได้ตัวไหนอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น
เขาเรียกนิ่มๆอ่ะ
อย่าเพิ่งเล่น
มันแป้งเหรอ
มา อยากได้ตัวไหน น้องอยากได้ตัวสีฟ้าก็ตัวสีชมพู แกะกัน แกะลา นี่ไงมีรอยแกะอย่างนี้อยู่
มันแกะเป็น
มันต้องดึง มันมีสองด้านต้องค่อยๆดึง
ค่อยๆดึงแล้วก็ฉีก แล้วนี่อีก
เค่อยๆดึงมันจะได้แบบพี่เนี่ย
ฉีก
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
เอามาฉันอยากได้ตัว งั้นเรามาเริ่มแกะ
เอาให้ดูเลย
เห็นเห็น
เฮ้ย secret เหรอ เฮ้ย secret เราได้ตัวสี
เราได้ตัวสีชมพู
Secret
น่ารักมาก
พอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ปวดโอยแล้วปวดหัวแล้วไปหายากินก่อนนะคะ หัวค่ะ แค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
ไปแล้วแกะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ตาม
กดไลค์ กดแชร์ กด
ติดตาม
ดูดูนิ้วเลย กดติดตาม กดติดตามค่ะ พูดใหม่
กดติดตามค่ะทุกคน
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งบ๊ายบาย
แล้วมาเริ่มใหม่
อ่ะ เฮ้ย มันร่วงเหรอ เอาเก็บไปหน่อยบ๊ายบายลืมกดวิดีโอ